四皇赤髪、わしに勝ち目はあるのかね。
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยววันนี้ให้ดูท่าไม้ตายของผมแดงแชงคูสนะครับ และนี่คือ ท่าไม้ตาย อลังการสุดๆอ่ะ เน้นสีแดงด้วยนะ ให้ดูท่าอื่นด้วยนะครับ นี่ ดูเสียงร้องดิ <laughs> ดูเสียงร้องของไอ้นี่ดิ คิซารุดิ นี่ ท่าที่ใช้ท่าแรกคือท่าไม้ตายนะ อันนี้คือท่าที่ก็ทำไว้ในเกมนะครับ นี่ท่าหนึ่ง อันนี้โคตรเท่เหมือนกัน นี่ท่าของผมแดงทั้งหมดนะครับ